เขาเคยโดนแล้วนะไอ้ที่แบบ ดิฉันไม่ลานะคะได้ลาแล้วนะคะ โอ้ยโทรหาได้ตลอดเลยนะคะ ตอนนั้นก็เคยโดนแล้วไม่ใช่เหรอ เขาเคยโดนแล้ว แอบโอ้โหได้ไลน์นะคะใครก็อย่ามาขอนะคะฉันไม่ไลน์แล้วนะคะอะไร ได้ไลน์เจ้าหน้าที่ป่าไม้มันจะเป็นจะตายหรือยังไง ไลฟ์สดไปใช่ไหมพอไลฟ์สดไป <laughs> อีสานเขียวก็อ่านคอมเมนต์ไป ทีนึงก็รับโทรศัพท์ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะขอโทษค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะค่ะค่ะ ค่ะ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 ไม่แอบอ้างค่ะไม่ค่ะค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ค่ะค่ะ สางลงไหลสางลงไหลลงไหล
นิ่งไว้ นิ่งไว้
<coughs> ทีนี้เนี่ย คนที่พูดเนี่ย คนที่พูดมันไม่สยองหรอก อียานไปด่า ท่านชันชัยที่มาตรวจพื้นที่5 ไร่ใกล้เขาเหลียงซานเนี่ยนะ อียานไม่สะเทือนหรอก มันยิ่งจะหนาดัก มันยิ่งจะด่าหนักกว่าเดิมอีก เพราะมันไม่สน ยิ่งด่าหนักกูยกก็นี่มียอดวิว กูด่าเยอะๆ กูด่าหนักกว่าเก่า กูด่าหนักกว่าเก่ากูยิ่งจะมียอดวิว แน่นอนครับมันต้องไปขุดประวัติ ผมบอกเลยสันดานอีนี่นะ สันดานอีนี่ ไม่หนีจากไหนไปมันไม่จากไหนไปไกลหรอก ไปขุดประวัติ เดี๋ยวจะไปขุดประวัติ ขุดประวัติครอบครัวของท่านชาญชัย อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะชาญชัยเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกัน จะต้องไปขุดประวัติ อีนี่จะไปขุดเฟซ ขุดประวัติ ครอบครัวเขา วงตระกูลเขามาประจาน ถามว่ามันเป็นผลดีกับใครมันเป็นผลดีกับอียาน คืออียานจะได้ยอดวิว ได้ยอดวิว แล้วมันจะเป็นผลเสียกับใครมันจะเป็นผลเสียกับผู้หญิงคนหนึ่ง จะเป็นผลเสียกับผู้หญิงคนหนึ่ง มันเคยทำกับทุกคน เวลามันโกรธเกลียดใครเวลามันแก้แค้นใครเนี่ยนะ มันเป็นคนไม่ยอมคนมันก็จะไปขุดประวัติขุด ไปค้น Facebook เขา ไปค้น Facebook ไปค้น YouTube ไปค้น แล้วก็เอามาประจานด่าเขาถามว่ามึงได้อะไรมึงได้ยอดวิว แต่คนที่จะซวยคือใคร คนที่จะซวยก็คือผู้หญิงคนนั้นแหละ ที่มีเรื่อง5 ไร่ใกล้เขาเลียงซานอยู่นั้น ถามว่ามึงสนไหม ถามว่าทำแบบนั้นอ่ะมึง save ผู้หญิงคนนั้นไหมไม่ save แต่กูหาเงินอย่างเดียว กูหาเงินอย่างเดียว สวัสดีจันเอ้ยครับผม งานนี้ผมบอกแล้วนี่แหละ นี่แหละสันดาน สันดานของอียานมันเป็นแบบนี้ ถามว่าใครจะไปคบกับมึงเหรอ ใครจะไปคบกับมึงยาน ตอนนี้กูไม่สน กูด่าได้ทุกคน กูเสี้ยมได้ทุกคน ใครก็ตามที่ไปเสนอตัวว่ารู้จักกับมัน ใครก็ตามที่ไปเสนอตัวว่ารู้จักกับมัน รู้จักกับใคร รู้จักกับอียาน ทั้งที่มันมีหมายจับอยู่ ทั้งที่มันมีหมายจับอยู่ที่ชัยนาทนะ มันมีหมายจับอยู่ที่ชัยนาท หมายจับก็ออกแล้ว แดงเมืองเกื้องอยู่ตรงนั้น แล้วที่สำคัญเนี่ย ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าจะมีหมายจับใบที่สองออกมาแล้ว หมายจับใบที่สองจะออกมาแล้วได้ยินข่าวอย่างนั้น แล้วทีนี้ถามว่าอียานมันกลัวไหมอียานไม่กลัว กลัวอย่างเดียวคือช่องปิด อียานไม่ได้กลัวเรื่องใครจะฟ้องใครจะหมายจับไม่สน กูกลัวอย่างเดียวคือช่องกูปิด อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็เป็นอย่างนั้นครับพี่น้องเอ๋ย ทีนี้เนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังแย่นะ กำลังแย่ อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังรับเวรรับกรรมอยู่ กำลังรับกรรมอยู่ อยู่ในสถานการณ์รับกรรมอยู่นะ บุญไม่ทำ โอ้โหไม่สร้างบุญสร้างบารมีตัวเอง บุญกับบ่เฮ็ดเวียกกับบ่เฮ็ดพี่น้องเอ๋ย คนอะไร อยากได้บุญแต่ไม่ยอมทำบุญ คนอะไรอยากได้เงิน อยากได้ความสงสาร แต่สิ่งที่ทำคือใคร ให้คนอื่นไปด่าคนนั้นให้คนอื่นไปด่าคนนี้ไม่ใช่หรือ ตอนนี้เนี่ย อียานมันแผงฤทธิ์ให้ดูแล้วว่ากูไม่เอาใครทั้งสิ้น ตอนนี้เขาทำให้เห็นแล้วว่าเขาไม่เอาใครทั้งสิ้น เขาไม่เอาใครเลย ยานไม่เอาใครทั้งสิ้น ยานไม่สนใครหรอกจะบอกให้ <laughs> มันไม่สนใจใครใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆมันไม่ได้สนใจใครเลย มันสนใจแค่เงินอยู่ในกระเป๋ามันนั่นแหละ มันสนใจเงินอยู่ในกระเป๋ามันอย่างเดียว ตอนนี้คนที่จะเดือดร้อนคือใคร ผู้หญิงคนนั้นแหละจะเดือดร้อน เดี๋ยวโดนดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกนะ ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่อีกนะ ครั้งหนึ่งเคยโดนแล้วไม่ใช่เหรอ ครั้งหนึ่งเขาเคยโดนใช่ไหมล่ะ เขาเคยโดนเขาโทรไปตักเตือนชัดเจนนะ เขาเคยโดนแล้วนะไอ้ที่แบบ ดิฉันไม่ลานะคะได้ลาแล้วนะคะ โอ้ยโทรหาได้ตลอดเลยนะคะ ตอนนั้นก็เคยโดนแล้วไม่ใช่เหรอ เขาเคยโดนแล้ว แอบโอ้โหได้ไลน์นะคะใครก็อย่ามาขอนะคะฉันไม่ไลน์แล้วนะคะอะไร ได้ไลน์เจ้าหน้าที่ป่าไม้มันจะเป็นจะตายหรือยังไง ไลฟ์สดไปใช่ไหมพอไลฟ์สดไป <laughs> อีสานเขียวก็อ่านคอมเมนต์ไป ทีนึงก็รับโทรศัพท์ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะขอโทษค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะค่ะค่ะ ค่ะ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 ไม่แอบอ้างค่ะไม่ค่ะค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ค่ะค่ะลง <laughs> สางลงไหลสางลงไหลลงไหล <laughs> อ้าวเป็นไงล่ะ ก็โดนมาแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้นี่นะ คนเขาก็รู้ไปทั้งบางแล้วแหละ คนเขารู้ไปทั้งบางแล้วว่าอียานเนี่ยรู้จักกับใคร อียานรู้จักกับใคร ก็ว่ากันไปตามนั้นนะแล้วแต่เวรแต่กรรมนะ เขาจะบอกเดี๋ยวเขาเพิ่มข้อหาเข้าไปอีกเพิ่มเติมอีกเพิ่มความหมั่นไส้เข้าไปอีกเพิ่มเติมอีกว่าอ้าว เขาอุตส่าห์ว่าจะไม่เอาหนักแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมเข้าไปอีกมันจะเจ็บตับอยู่นะ เอาจริงๆ มันเป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องเอ๋ย ในช่วงที่กระแสมันย่ำแย่ ในช่วงที่กระแสมันย่ำแย่ยัง มาหาเรื่องขนาดนั้น ลองดูสิครับพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เหรอ <coughs> อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าณตอนนี้เนี่ย มันอยู่ในช่วงขาลง มันอยู่ในช่วงขาลง ของผู้หญิงคนนั้นแล้ว ตอนนี้ต้องหาเงิน หาเงินมาจากใครกล้าทนาย ที่แน่ๆนะ5 ไร่ใกล้เขาเลียงซานต้องจ่ายตังค์ จ่ายค่าทนาย จ่ายค่าประกันอะไรอย่างมันต้องได้จ่ายไง และอันนั้นก็ไปเรื่อยเลยไง คือโดนเมื่อวาน วันก่อนนี่ไปเลยนะ เป๋เลยนะ โดนไอ้สามชั้นโดนไอ้สามชั้นแกล้งนี่ไปเลยนะเสียหมาเลยนะ จริง นั่นแหละ ขี้โม้ ขี้โม้ขี้คุย <laughs> ไม่กระดกมันค่ะไม่กระดกมัน ไม่อยากจะล้อเลียนหรอก ไม่อยากจะล้อเลียนไอ้หัวขี้เลื่อยหรอก แต่มันก็โง่จริงๆนะสู โง่คักโง่แน่โง่ไม่มีทางเกตกินแต่ก็บ่เศร้าโง่นะสูจะเป็นพวกโม่บักแต่บักกูบักหน้าบักพาเวอร์ก็บ่อยากเว้าพื้นดอก เก็บไว้ในใจก็ได้ความโง่น่ะ อย่าแสดงความโง่ให้ทุกคนเห็นมันแบบไม่อยากได้ยินน่ะ เราก็มองเขาเป็นคนฉลาดน่ะ เรามองเขาเป็นคนฉลาดไม่เคยคิดว่าจะโง่ตื้นๆอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ มันเป็นอย่างนั้นครับทุกท่าน